Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ไตเติ้ลยูนิเวิร์ส นะคะ กับดิฉัน ไตเติ้ลปิ่นปินัทสวัสดิวชัยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเอ่อเป็นข้อมูลสำหรับผู้ถือหุ้นนะคะ ผู้ที่เป็นนักลงทุนทั้งหลายนะคะ ที่ต้อง ศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็อะไรคะ ศึกษาหาความรู้แบบหมั่นหาความรู้อยู่สม่ำเสมอเนาะ แล้ววันนี้เราจะรีวิวหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะ ที่แบบว่าสำคัญมากๆ คือแบบคนที่เอ่อจะลงทุนจะเล่นหุ้นเนี่ย คือคนจะอ่านหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่แบบ ไม่เกินเล่มที่ห้าด้วยซ้ำนะในชีวิตเนาะเล่มหนึ่งอาจจะเป็นเล่มเอ่อเล่นหุ้นแบบ basic basic เล่มสองก็เอ่อ advance ขึ้นมาหน่อย เล่มนี้อาจจะเป็นเล่มสามก็ได้ ซึ่งพี่แนะนำว่าให้หนูซื้อเล่มนี้ นะคะอ่าเพราะว่าเออจะได้เสียงชัดๆเนาะเล่มนี้ค่ะ พร้อมไหมคะหนึ่งสองสาม ทาดา เล่มนี้เลยเล่มนี้เลย The Intelligent Investor คือดีมากๆ คือดีมากๆ คือแบบ คือคือต้องอ่านอะ it is a must จริงๆนะ คือมันต้องอ่านเลยอะคือแบบ คือหนาหน่อยก็ค่อยๆอ่านนะคะ ค่อยๆอ่านนะคะ ถ้ามันดูเยอะมากนะคะ ฉีก <laughs> ฉีกนะคะ เป็น chapter เล็กๆนะคะ จะได้รู้สึกว่ามันไม่เยอะนะคะ ฉีกเล็กๆนะคะ แล้วถึงตอนที่อ่านเสร็จก็จะร้องไห้นะคะ ว่าฉันฉีกทำไมนะคะ ก็แต่ว่ามันเป็นกลยุทธ์นะ จริงๆวิธีการอ่านหนังสือที่ถูกต้องคือสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านหนังสือเล่มใหญ่ๆโตๆมาก่อนเนาะก็เอ่ออาจจะตกใจแล้วก็จะกรี๊ดสลบได้ก็ก็ฉีกหนังสือนะคะ เป็นเละเอ่อ chapter เล็กๆเนาะก็ทั้งหมดมีทั้งหมดเอ่อหลายสิบ chapter ก็ก็นะคะถ้าใครอยากฉีกก็ฉีก แต่ว่าเออเราเป็นคนแบบเออเป็นคนรักเป็นคนถนอมหนังสือเป็นคนแบบ เออไม่เป็นไรหรอกเพราะแบบเออเราเราเออ คือ มันอาจจะหลอกตัวเองยากเนอะว่าแบบเฮ้ยเออแต่ว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะแต่ก็ต้องทำใจนะคะ คือแบบว่าเอออยากจะรวยนะคะก็ก็ต้องอ่านนะคะ เพราะว่าเป็นเอ่อมีกลเม็ดเคล็ดลับคือแบบเออคือแบบเหมือน train หนูว่าให้หนูมี mindset แบบไหนในการเป็นนักลงทุนที่ดีว่างั้นนะนะคะ The Intelligent Investor ก็คือแบบเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดนะคะ เขียนโดยอะไรคะอ่าเบนจามินแกรมนะคะ ก็ เอ่อ นะคะ ลองดูค่ะนะคะ อ่านดูค่ะ ไปซื้อหาหาซื้อดูนะคะ ก็อาจจะหาที่อ่าคิโนคุนิยะหรือว่าอะไรคะ Asia Books หรือว่าเอ่อ ซี เอส นะคะ ลองสั่งลองถามดูเนาะ แต่ว่าเราเอ่อโดยส่วนตัวพี่คิดว่าหนังสือถ้าเกิดว่าเราอ่านเป็น original น่าจะดีกว่าหนังสือที่เขาแปลนะคะ ก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยก็ถ้าใครสนใจเนาะเออก็อาจจะไม่ใช่แค่น้องๆ ถ้ามาดูคลิปนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากทุกท่านด้วยนะคะ like subscribe แล้วก็แชร์ขอบคุณนะคะ ก็ we get in touch bye bye.